หอยนานี่หอยโข่งแม่นบ่
โอ๊ย อย่าสะถามเถาะ นาก็นา
พี่น้อง อั่น บางคนเพิ่นก็บ่รู้เพิ่นก็อยากรู้เดะแพท
ข้อยก็บ่รู้คือกัน
อืม
ร้อน กินร้อนร้อนพี่น้องคะ
แม่นวลบ่
ออก หนาวด้วยกันทั่วประเทศ
อืม อืม
เอ้า มันคือออกง่ายค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะพี่น้องคะ วันนี้ได้เมนูอีสานบ้านๆของเราเลยจ้ะ พามากินแกงผักขี้เหล็กใส่หอยนาพี่น้องคะ แล้วก็ใส่หนังงัวมาพร้อมเด้อพี่น้องคะ แล้วก็มีแจ่วด้วยจ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องคะ
พริก เอ่อ อิหยังก่อ มะเขือพวงก็มีค่ะพี่น้องค่ะ
พวง
ผักเราก็มีคือเก่าจ้ะ ผักกันจอง
ได้หอยนามากก็เลย อ่า แกงใส่ผักขี้เหล็กเนาะพี่น้องค่ะ
หอยนานี่หอยโข่งแม่นบ่
โอ๊ย อย่าสะถามเถาะ นาก็นา <laughs> ฉันว่ารู้
โอ๊ย คือข้อยถามเจ้ายามใดมันบ่รู้ไง <laughs> ข้อยก็เลยอยากตอกย้ำ
ข้อยก็บ่ได้ถามจักเที่ย เดี๋ยวกลับไปสิได้ไปถามแม่ค้าอยู่พี่น้องค่ะ
จ้ะ เจ้าต้องถามเดะ พี่น้อง อั่น บางคนเพิ่นก็บ่รู้เพิ่นก็อยากรู้เดะแพท
ข้อยก็บ่รู้คือกัน
อืม ถึงว่าให้ถามแม่ค้าไง <laughs> อืม
แซ่บมากเลยค่ะ ร้อนร้อน กินร้อนร้อนพี่น้องคะ
แม่นวลบ่
ออก
เอาเป็นพวงมาเลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะมะเขือพวง อืม พริกอ่อนข้อยไปทางใดเบิด
อืม มันหลี
ข้อยคือใส่หลายอยู่แพท
อืม
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาหารอีสานบ้านเราแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังใส่หอย หากินมะเขือพวง อื
ใส่ผักชีลาวหอมหอม
ม
ผักอีตู่พี่น้องค่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ
บรรยากาศหนาวหนาว ซดร้อนร้อนนำกันจ้ะ
ยังหนาวอยู่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ทางบ้านพี่น้องหนาวซุหม่องเลยเด้อแพท พี่น้องคอมเมนต์มา ว่าแม่นหนาวซุหม่องนะจ้ะพี่น้องค่ะ
น่าจะหนาวด้วยกันทั่วประเทศ
อืม อืม
เอ้า มันคือออกง่ายค่ะ ปกติจะไม่ออกง่ายนะ ใช่ไหมยายนวล
อืมเป็น
อ๋อหอยนาออกอยู่
หอยนานั่นแหละมันไม่ค่อยออก มันออกแต่หอยปังถ้า อืม ที่เขากินอ่ะ เห็นว่าหอยนามันมีแต่แต่หัว อันนี้มื้อนี้มันคือออก หรือว่าเป็นเพราะยายนวลแกงบ่ <laughs> อืม อืม แซ่บพี่น้องค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามารับชม เข้ามาติดตามเด้อพี่น้องค่ะ บางคนก็บ่ได้คอมเมนต์เนาะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ
จ้ะ อืม
อยู่เป็นหมู่กันไปพี่น้องคะ หลายๆปีจ้ะ
อยู่นำกันจ้ะพี่น้องค่ะ คือยากอะเฮ็ดจิไปเฮ็ดจิมาแม่นวลเฒ่าลงเฒ่าลงเนาะพี่น้องค่ะเนาะ
อืม อยู่นำกันไปจนฮอดเฒ่าพี่น้อง
อืม
พี่น้องคะเขาไปกดติดตามช่อง YouTube ให้นำแหน่เด้อพี่น้องค่ะ
อืม
กินกับแพทเหมือนกันจ้ะ กับกินกับพลอยเด้อพี่น้องค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ ชื่อเดียวกันเลย
กินกับแพทกินกับพลอยค่ะพี่น้องค่ะ เขาไปกดติดตามช่อง YouTube ให้นำแหน่จ้ะพี่น้องจ้ะ อืมมาแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ โอ้พี่น้องเห็นคิดฮอดบ้านเด้อจ้ะพี่น้องอยู่แดนไกล
อุ้ย หอยก็หากินยากเด้อพี่น้อง
เพราะว่าแถวบ้านเฮาเก็บผักขี้เหล็กกินได้อยู่นะแพท
อืม
ถ้าพี่น้องอยู่แดนไกลนี่เพิ่นจะหากินบ่ค่อยได้ ได้ก็บ่ค่อยมีดอกก็แพงเลยว่าพี่น้องขาแม่นบ่จ้ะ อืม
นานแล้วนะที่ไม่ได้ทำเมนูนี้
อืม แต่แซ่บนะแพท อร่อย พี่น้องคะใส่ครบเครื่องแซ่บเด้อจ้ะ พริกอ่อน ถ้ามีข่าอ่อนเอาข่าอ่อนนะจ้ะแม่นวลหาข่าอ่อนมาได้ได้ใส่ข่าแก่ มันสิได้กินข่าอ่อนนำ ตะไคร้ด้วยนะคะ เพิ่มความหอม อืม กรุบ อืม พริกอ่อนคุยใส่กันได้จ้ะ อืม บอกแล้วว่าแซ่บ
คัก
อืม เป็นว่าแกงบ่คือหมูเด้อพี่น้องค่ะ หวานลงเลยเด้เนี่ย บักเขือพวงก็ได้ อืม มันจังค่อยแซ่บ อืม
กรุบกรุบดีดีจ้ะหอย
อืม หาขาอ่อนมาได้ใส่ขาแก่พี่น้องคะ ยำมันขาดอยู่ อืม อันนี้ก็บ่ได้ลวกนะจ๊ะ กินจังซี่มันจะ ไม่รสชาติแห้ง พริก หอยกรุบกรุบเด้อพี่น้องค่ะ อืมโอ้
หลุดออกเลย
พี่น้องค่ะ อืม สมบ่ได้กินโดนอยู่พี่น้องจ๋า อืม มื้อนี้หอยนาออกจุหน่อยจ้ะ วันนี้เราใช้หอยนาจ้ะพี่น้องค่ะบ่ได้ใส่หอยปังเด้อจ้ะ หอยนา แกงผักเหล็ก มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันจ้า ขอบคุณกำลังใจและรับชมจ้า ใส่หนังด้วยจ้ะ เอาใส่มีสีสันซื้อได้อพี่น้องค่ะ
เป็นหยังอยากเป็นว่าคือบ่กินบักพริกเดี๋ยว
บอกรัดเนาะ บอกรัดพี่น้องไว้เด้อ <laughs> บอกนัวหัวมวนกันไปพี่น้องค่ะ เอ้า สดส้นกัน มะเขือพวงนี่อร่อยไหมครับ อืม อือฮึ อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมู่มากกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้องมากๆเลยจ้า
บ๊ายบายค่ะ